สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Picture Channel ครับวันนี้ผมจะมาทำการตอบคำถามโดยใส่แฮชแท็ก ตอบมาตอบกลับนะครับ นั่นแหละวันนี้ ต้องขออภัยนะครับเสียงเบาไปนิดนึง เนี่ยครับวันนี้เป็นคลิปแรกครับ โอเคครับ ก็จะว่า เรื่อง sub channel ผมนะ ทำไม sub channel ผมไม่ขึ้นนะผมไม่เข้าใจนะมีคนบอกว่า sub channel ผมขึ้นแล้วแต่ทำไมไม่มีขึ้นเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอเคผมวันนี้ผมอยู่ใน Q&A นะแต่ให้ใส่แฮชแท็กว่า อะไรนะถามมาตอบกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้ถ้าใครคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาคอมเมนต์นั้นนะมาไอ้นี่ มาถามจ้ะโอเคสวัสดีผมต้องสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับและติดตามด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ